ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวเรื่องรถนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง 5 ปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อรถไฟฟ้าณปัจจุบันนี้ของคุณนะครับ เพราะว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยลังเลระหว่างจะซื้อรถไฮบริดดี หรือว่าจะซื้อรถเครื่องยนต์แบบปกติ หรือว่าจะซื้อเครื่องยนต์ที่มันเป็นแบบไฟฟ้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟัง 5 ปัจจัยที่ผมวิเคราะห์ออกมาว่าเฮ้ยเราจะซื้อรถไฟฟ้าดีไหมว่าปัจจุบันนี้รถไฟฟ้ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เราจะซื้อแล้วราคาล่ะ มันจะประมาณไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ ตัวเลือกในส่วนของรถไฟฟ้าเนี่ยปัจจัยแรกเลยนะฮะในส่วนของราคาและก็ตัวเลือก เมื่อพูดไปถึงรถไฟฟ้าถ้าแบรนด์หลักๆ ที่ใครหลาย ๆ คนคิดอันดับแรกนะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ Tesla นั่นเอง ซึ่งราคาเริ่มต้นของตัว Tesla เนี่ยราคาในไทยก็จะประมาณ 3 ล้านกว่าบาทขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งอะไรต่างๆ ที่เขาเสนอขายมาใช่ไหมรวมถึงฟังก์ชัน ซึ่งทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยราคามันก็ไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถถึงแม้ว่าเป็นแบรนด์เดียวกัน แต่ราคาในส่วนของการนำเข้าเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอยู่ละ ส่วนที่มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถต่างๆ อย่างเช่น แบรนด์ใหญ่ๆ อาทิเช่นนิสสันฮุนไดมินิคูเปอร์นะครับ BMW Audi ไปจนถึงจากัวนะครับ แล้วก็ Porsche ซึ่งรถไฟฟ้ากลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นรถนำเข้านะครับ ส่วนมากราคาก็จะเกือบประมาณ 2 ล้านถึง 7 ล้าน ดังนั้นนะครับค่ายรถจีนถือว่าเป็นกระแสเป็นตัวเลือกอย่างชั้นเลิศเลยนะครับ เพราะว่าเปิดตัวมาอย่าง MG อย่างเงี้ยราคาก็อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆ ตลาดเนี่ยมันมีความดึงดูดและก็ความคึกคักขึ้นมาทันใดเลย จากกระแสรถไฟฟ้าก่อนหน้าที่จะมีการเปิดตัวของ MG และเป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อค่ายจากจีนอีกค่ายหนึ่งนั่นก็คือ GWM นั่นก็คือ Great Wall Motor นั่นเองนะครับนำเสนอรถไฟฟ้าหน้าตาอย่างน่ารักน่าเอ็นดูคิคุอาโนเนะมาก ในชื่อของ Ora Good Cat หรือ ORA นั่นเองนะครับ ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง 1 ล้านบาท ประกอบกับไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างค่าย BYD นะครับก็เปิดตัวรถไฟฟ้ายอดจองถล่มทลายกันเลย คือราคาของรถที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น MG Great Wall Motor รวมถึงในค่ายของ BYD นะครับประกอบกับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ราคาลดลงอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าๆคือราคาเนี่ยมันไปเทียบเท่ากับราคารถน้ำมันไปแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมราคาเนี่ยด้วยภาษีด้วยอะไรต่างๆนะครับ มันจะถูกตรึงไว้ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว แล้วรถกลุ่มนี้นะครับเข้ามาปุ๊บถูกรัฐบาลกระตุ้นในส่วนของการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยทำให้ราคามันลดลงเฮ้ย เยอะนะ ถ้าเทียบกับราคาที่ความต้องการของตัวรถเนี่ยเฮ้ยมันน่าเล่น ถ้ามองในจุดยืนของผมนะ ผมมองว่ารถไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยน่าเล่นอ่ะก็ถือว่า 1 ก็คือในเรื่องของตัวราคา จากการคาดการณ์ในปี 2022 นี้นะครับ รถไฟฟ้าสัญชาติจีนก่อนที่จบสิ้นปีนี้นะ ครองตลาดประเทศไทยถึง 80%เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 58%เมื่อปีที่แล้วนั่นก็คือปี 2021 ตัวนี้มัน 2022 นะครับ แล้วก็ใกล้จะหมดปีไป นั่นก็คือราคาแล้วก็ตัวเลือกของตัวรถเนี่ยมันเริ่มทยอยเข้ามาให้เราเลือกเยอะขึ้น ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราอยากจะได้รถไฟฟ้ามาครอบครองสักหนึ่งคัน ปัจจัยที่ 2 ในการเลือกซื้อรถไฟฟ้านะครับดียังไงนั่นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลย ปัจจัยนี้เกี่ยวพันกันยังไง ในส่วนของราคาแบตเตอรี่เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูง นั่นก็คือรถวิ่งนะครับมันอาจจะจำกัดในส่วนของจำนวนกิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มันเลยทำให้เราลังเลในส่วนของการเลือกซื้อรถไฟฟ้านะครับระยะเวลาในการชาร์จก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแล้วก็รวมถึงหากใครที่ขับจากกรุงเทพไปหัวหินอย่างเงี้ยก็ไปกลับประมาณสัก 400 กิโลเมตร ปัจจุบันระยะทางโดยเฉลี่ยของรถ EV ที่อยู่ในท้องตลาดบ้านเราปัจจุบันนี้นะถ้าเป็นรถพื้นฐานทั่วไปที่ขายตามโชว์รูมนะครับไม่รวมถึงรถที่เป็นแบบทำเป็นแบบแบรนด์เล็กๆนะฮะทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยผมตัดไปนะครับระยะต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้อยู่ที่เฉลี่ยขั้นต่ำเลยนะ 313 กิโลเมตร ขนาดรถที่วิ่งได้ไกลสุดณปัจจุบันนี้ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็เป็นของ Mercedes-Benz EQS 450 Plus นะครับที่วิ่งได้ประมาณ 700 กิโลเมตร 700 กิโลเมตรเนี่ยเชียงใหม่กรุงเทพสบายเลยนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งหมดห่วงเลยนะฮะแต่ราคาของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าแพงพอสมควร ถ้ารถ EV ที่ชาร์จปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8-10 ชั่วโมง ในส่วนของการชาร์จปกติด้วยไฟบ้านกระแสสลับ หรือที่เราเรียกว่าสถานีชาร์จเลเวล 2 นั่นเอง แต่ถ้าเราไปชาร์จในส่วนของระบบที่เป็น supercharge เนี่ยอย่างของ Tesla เนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80% เลยใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ 30 นาทีถึง 45 นาทีเท่านั้นเองนะครับแต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไวนะครับในส่วนของแบรนด์ต่างๆ ที่เข้ามาตีตลาดในส่วนของชาร์จเร็วหรือ supercharge เนี่ย เขาทำมาดีมากพัฒนาไล่ไล่เข้ามากับเทสลาแล้วในส่วนของการชาร์จไวเนี่ยก็หมดห่วง ไม่ต้องห่วงเลยนะ อีกหน่อยเนี่ยชาร์จไวเนี่ยมันจะถูกย่นเวลามากขึ้น อนาคตเท่าที่ผมมองนะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยถ้าเป็นชาร์จไวอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีถึง 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะไวเหมือนกัน ราคาของแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นปัจจัยหลักเช่นกันที่ส่งผลกระทบต่อราคาของราคารถเนาะและกำไรของผู้ผลิตด้วย นักวิเคราะห์เนี่ยเขาประเมินไว้เลยนะครับราคาแบตเตอรี่คิดเป็นปริมาณของราคารถเนี่ยอยู่ที่ 30% เลยนะครับของรถทั้งคันนะเพราะว่ารถ 1 คันก็จะประกอบด้วยในส่วนของโครงสร้างใช่ไหมแบตเตอรี่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ระบบไฟรวมถึงวัสดุต่างๆภายในรถในช่วง10 ปีที่ผ่านมานะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันมีการพัฒนามาอย่างก้าวกระโดดเลยส่งผลให้ราคาต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันถูกลงนะครับไปถึง10 เท่าเลยประมาณ 19% ต่อปีตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยเริ่มต้นมานะครับนั่นหมายความว่ารถ 1 คันที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาผลิตมาแล้วนะครับต้นทุนเนี่ยมันจะถูกกดให้ต่ำลงนะฉะนั้นในส่วนของราคาที่มันเป็นราคาของราคารถเต็มบวกแวตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยที่จะนำเข้าจากเมืองนอกมาถึงประเทศไทยรวมถึงผลิตที่เมืองไทยเองต้นทุนนะครับในเมื่อมันถูกลงราคามันก็ถูกลงด้วยนะฮะมองในถึงเรื่องอนาคตราคารถไฟฟ้ามันจะถูกกดให้ต่ำลงนะเพราะว่าความต้องการมันมากขึ้นก็จริงแต่ในส่วนของการผลิตเนี่ยมันก็จะผลิตมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นใครที่ซื้อรถไฟฟ้าตอนนี้คุณก็หมดห่วงในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆแหละมันผลิตมาเพื่อรองรับในส่วนของการใช้งานด้วยนะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงไตรมาสแรกก็คือต้นปีของ 2022 เนี่ยราคาแบตเตอรี่ราคามันเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% นะครับมันเป็นอุปทานหมู่เนาะก็เพิ่มขึ้นเพียงแค่ชั่วครู่นะครับเพราะว่ามันเป็นผลจากสงครามรัสเซียกับยูเครนนั่นเองนะครับในส่วนของการล็อกดาวน์ของจีนด้วยในส่วนของโควิดอะไรต่างๆนะครับมันส่งผลกระทบโดยตรงแต่ว่าในส่วนของการฟื้นในเรื่องของการพัฒนาแบตเตอรี่แล้วก็รวมถึงราคาเนี่ยตอนนี้มันก็จะถือว่ากลับมาสู่ในสภาวะปกติแล้วนะครับทำไมมันถึงดีดขึ้นตอนนั้นตอนต้นปีเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตและส่งออกนะครับแร่นิกเกิลที่ใช้ทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเองนะครับราคามันเลยถึงดีดนะฉะนั้นถ้ามองในส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของแบตเตอรี่รวมถึงความกังวลในส่วนของการชาร์จเนี่ยมันมองได้หลากหลายแง่มุมนะแต่ถ้าถามว่าโอเคไหมในส่วนของระบบแบตเตอรี่ในส่วนของการชาร์จผมถือว่าโอเคนะเพราะว่าอีกหน่อยในส่วนของการชาร์จไวอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยเขาทำมาเพื่อรองรับไอ้พวกนี้อยู่แล้วณปัจจุบันนี้นะสิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจในหัวข้อที่3นะครับนั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐานในส่วนของสถานีชาร์จบ้านเรานั่นเองนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้หลายคนลังเลว่าเฮ้ยจะซื้อรถไฟฟ้าดีไหมวะหรือว่าจะเอายังไงจะเอารถไฮบริดดีหรือว่าจะเอาน้ำมันไปเลยน้ำมันก็โอ้โหราคาก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะปัจจุบันนี้นะคืออย่างนี้ผมต้องเอาเมืองไทยเนี่ยไปเทียบกับเมืองนอกนะครับที่อยู่ในโซนยุโรปอัตราส่วนระหว่างจำนวนรถยนต์รถไฟฟ้าเนี่ยที่มีจุดชาร์จที่เป็นสาธารณะนะอยู่ที่100หัวชาร์จนะครับต่อรถ1คันแต่ถ้าเฉพาะในนอร์เวย์เนี่ยซึ่งถ้าเป็นรถ EV มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงสุดถึง 25% ต่อ 100% นะถือว่าเยอะมากเขาให้ความสำคัญนะครับรัฐบาลเขาให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้ามากนะครับมีจำนวนหัวชาร์จสำหรับสาธารณะเนี่ยรองรับถึง 3,300 หัวต่อรถ 1 คันนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะเฮ้ยมีที่ชาร์จเหลือเฟือเลยนะครับก็หมดห่วงเขามองอนาคตไปไกลมากแล้วเพราะว่าอย่างปัจจุบันนี้ความต้องการในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับรถพลังงานสะอาดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะฮะอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าคุณต้องทำเผื่อเพื่อรองรับให้กับประชาชนใช่ไหม มาดูที่บ้านเรานะครับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยระบุว่าปลายปีที่แล้วนะครับก็คืออ้างอิงในส่วนของปลายปี 2021 ทั้งหมดนะประเทศไทยมีหัวชาร์จที่เป็นสาธารณะอยู่ทั้งหมด693 สถานีนะครับหัวชาร์จรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 2,285 หัวจ่ายหรือประมาณคร่าวๆนะครับได้ว่า 0.5 หัวจ่ายต่อรถ 1 คันบริการสถานีชาร์จเนี่ยกว่า 70% เป็นของเอกชนเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้าของพวกปั๊มน้ำมันปตท.บางจากอะไรพวกเนี้ยมาในปีนี้นะครับในค่ายรถยนต์ต่างๆก็ต่างกันตื่นตัวมากขึ้นในส่วนของการรองรับในส่วนของการชาร์จรถไฟฟ้าบริษัทเอกชนต่างๆนะครับพากันประกาศแผนขยายสถานีเลยว่าเฮ้ยตั้งเป้าไว้ให้อย่างคึกคักไปเลยว่าในปีนี้ไม่ว่าจะเป็น EA Airways นะครับที่ตั้งเป้าสถานีให้ครบ 1,000 แห่ง ส่วนชาร์จนะครับก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 600 แห่งนะครับทั่วประเทศไทยนะด้านค่ายรถทุกเจ้าเนี่ยต่างวางแผนการเปิดสถานีหัวจ่ายในโชว์รูมเลย ก็ประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมคิดดูก็คือเหมือนกับหัวจ่ายอะอยู่หน้าโชว์รูมอะรถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอยากจะมาใช้บริการก็สามารถมาเสียบปลั๊กตรงหน้าโชว์รูมได้เลยประมาณนั้นนะเท่าที่ผมคิดนะที่ออกมาเป็นเจ้าแรกนะครับที่ตั้งใจไว้ทำสถานีชาร์จอย่างน้อยเนี่ย1แห่งทุก150กิโลเมตรนะครับก็เป็นของ MG เองส่วน Great Wall Motor เนี่ยก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่100แห่งภายในปี 2023 นั่นเองนะครับที่คร่าวๆนะครับที่คำนวณมาแล้วเนี่ยอย่างก่อนที่จะหมดปลายปี 2023 เนี่ยประเทศไทยน่าจะมีหัวชาร์จ EV ทั้งหมดนะครับเกิน 2,000 แห่งขึ้นไปเท่าที่คาดก็เกิน 2,500 แห่งน่าจะประมาณนั้นนะแย่งกันไหมถ้าเทียบกับความต้องการณปัจจุบันนี้นะผมคิดว่ายังมีการแย่งหัวชาร์จกันอยู่ นะมันอาจจะไม่เพียงพอจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้อ่ะเยอะกว่านี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ถ้าถามว่ามันมีการขยายเพิ่มในส่วนของหัวชาร์จไหมมีการขยายเพิ่ม รองรับเพิ่มเติมมากพอกับความต้องการไหมถ้าณปัจจุบันนี้นะ มันยังไม่พอแต่ในอนาคตในปี 2023 เนี่ยผมคิดว่าก็ยังพอให้มันแบบอลุ่มอล่วยในส่วนของเฮ้ยมันใกล้หมดแล้วเราก็ไปหาที่ชาร์จได้นะครับถึงไอ้จุดนี้ไม่ว่างก็จะขับไปอีกนิดนึงก็จะมีให้ชาร์จอยู่นะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นตามที่คาดแต่เท่าที่เขาออกมาการันตีอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าถูๆไถๆอ่ะยังไม่แบบ work มากในส่วนของการเพิ่มหัวชาร์จ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ความต้องการตลาดรถไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันอย่างฉูดฉาดมาก นั่นก็คือการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีแนวโน้มการตัดสินใจซื้อรถ EV เพิ่มขึ้น รายงานของ IEA นะครับชี้ว่ายอดการจดทะเบียนรถไฟฟ้าในยุโรปพุ่งสูงขึ้นนะครับสวนกระแสกับเศรษฐกิจในปี 2022 ใช่ไหม ปัจจัยที่ 4 นะครับที่ทำให้กระแสไฟฟ้ารถในเมืองไทยเนี่ยมันมาแรงนะครับ นั่นก็คือนโยบายของรัฐบาลนั่นเอง นโยบายของรัฐเนี่ยจริงๆของเมืองนอกเนี่ยเขาทำมานานละ แต่ไทยบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยมันกระตุ้นช้าไปหน่อยนะ เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยทำมานาน ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเอเชียอย่างจีนเนี่ยเขาก็ออกมาตรการเนี่ยสำหรับผู้ที่บริโภครถไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยมานานละ อย่างเช่น ยกเว้นภาษีจดทะเบียนแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนลดภาษีรถยนต์รายปีนะครับแล้วก็เงินชดเชยสำหรับผู้ที่ซื้อรถไฟฟ้างดเว้นค่าจอดสำหรับที่จอดสาธารณะนะครับ เพราะว่าถ้าจอดสาธารณะที่จอดสาธารณะเนี่ยส่วนใหญ่ของเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะเสียเงินใช่ไหมตัวนี้ก็ถือว่าฟรีไปเลยนะครับ หรือชาร์จไฟในจุดชาร์จเนี่ยเอ้าคุณจ่ายฟรีไปเลย เพื่อกระตุ้นในส่วนของการลดโลกร้อนนั่นเอง หรือสภาพเรือนกระจกนะส่วนของทางประเทศจีนนะครับก็นโยบายไม่ใช่ย่อยเลยนะครับรถที่จอดสาธารณะเหมือนกันนะแล้วก็ฟรีค่าผ่านทางด่วนไปเลยถ้าคุณใช้รถไฟฟ้านะส่วนบ้านเรานะครับคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ ตั้งเป้าในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากกว่า 1.05 ล้านคันนะครับก็1ล้านกับ 50,000 คันประมาณนั้นนะครับภายในปี 2025 รวมทั้งผลิตยานยนต์นะครับที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เนี่ยนั่นก็คือรถไฟฟ้านั่นเอง ให้ได้อยู่ที่ 30% นะครับของรถยนต์ที่ผลิตทั้งหมดในบ้านเรานะครับหรือคิดเป็นจำนวนคันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 725,000 คัน ภายในปี 2030 นะครับจะทำได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าในส่วนของการตั้งเป้าเนี่ยเขาตั้งเป้าไปอยู่ละอ่ะมาตรการของรัฐมีอะไรบ้างที่กระตุ้นทำให้กระแสรถไฟฟ้ามันมาแรงขนาดนี้นะครับนั่นก็คือมาตรการอุดหนุนรถยนต์และก็รถกระบะคันละ 70,000 ถึง 150,000 บาท ลดภาษีสัมปทานมิตรสำหรับรถยนต์จาก 8% เหลือเพียงแค่ 2% เท่านั้นเอง ลดอากรนำเข้านะครับสำหรับรถยนต์ BEV นะครับนั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะ ที่นำเข้ามาทั้งคันเลยนะ สูงสุดอยู่ที่ 40% มันก็ถือว่ามีส่วนกระตุ้นนะครับที่ทำให้รถ EV บ้านเราเนี่ยปัจจุบันนี้มันมีความต้องการที่ก้าวกระโดดนะครับจากเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าไม่เยอะมากนะครับกลายเป็นกลางปีเท่าที่ดูในส่วนของยอดจองรถไฟฟ้าเนี่ยเฮ้ยเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆนะปัจจัยที่ 5 ในส่วนของการเลือกซื้อรถไฟฟ้าเพราะอะไรเพราะราคาน้ำมันไงครับราคาน้ำมันเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้ามองอย่างล่าสุด E20 นะครับราคาเกือบ42 บาทต่อ 1 ลิตรเข้าไปแล้วนะเฮ้ยแพงอะไรจะขนาดนั้นนะครับราคาน้ำมันโลกเนี่ย เนื่องจากมันมีการสู้รบอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำให้ราคาของน้ำมันโลกเนี่ยมันดีดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยนะ คือมันดีดขึ้นทั้งโลกนะครับ คิดเป็นค่าใช้จ่ายประมาณ 2.8 บาทเพิ่มต่อกิโลเมตรถือว่าเยอะนะ 2.8 บาทต่อ 1 กิโลเมตรปกติอย่างเติมทั่วไป 39 บาทใช่ไหม ตัวนี้ก็ปาไป 42 แล้ว อย่างเบนซิน E20 นะ น้ำมันดีเซลล่ะก็ขึ้นอีกนะ ถ้ามองว่ารถไฟฟ้าปัจจุบันนี้น่าซื้อไหมนะครับ ก็ต้องไล่ดูในแต่ละหัวข้อนะ แต่ถ้าโดยรวมนะครับ ผมว่าก็ถือว่าน่าซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าในส่วนของรัฐบาลเอง ในส่วนของการวางแผนของเอกชนเองนะครับ มันก็จะมีเพิ่มในส่วนของจุดชาร์จ แล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของการบริการต่างๆ เพิ่มเข้ามาอีกเยอะแยะอะไรมากมายนะ แต่ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอย่างเงี้ย อย่างตัวตลาดรถอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันเป็นการกระตุ้นระยะสั้น ซึ่งถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยมันต้องไปลดที่ราคารถเลยนะครับ โดยตรงเลยไม่ใช่ว่ามาลดแบบราคาของตัวรถประมาณ 1 ล้านต้น แต่ว่ามาอัดเงินให้มันลดเหลือประมาณ 800,000 กว่า อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นระยะสั้นไป แต่ถ้าระยะยาวอย่างหมด ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่หนุนแล้ว ราคารถมันจะดีดขึ้นนะครับ อะไรต่างๆ มันก็จะถูกดีดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าซื้อในช่วงนี้ก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ นโยบายของรัฐอะไรพวกนี้หรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของเอกชนนะครับ ที่เขาจะทำหัวชาร์จ ระบบชาร์จเพื่อมา support ในอนาคตก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ แล้วแต่ใครจะตัดสินใจยังไงก็ลองเลือกซื้อเลือกหาดู เพราะว่าปัจจุบันนี้รถไฟฟ้ามีให้เลือกเยอะมากเลยในเมืองไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็ก แบรนด์น้อย หรือแบรนด์ใหญ่ โชว์รูมก็อัดแคมเปญมาให้เยอะแยะ ซื้อรถปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แบบออกเงินดาวน์ 100% น่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าคุณมีเงินดาวน์เพียงแค่ 100,000 คุณอาจจะได้ออกเพียงแค่ 80,000 ก็ได้ ที่เหลือมันก็จะเป็นส่วนลดอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็ฝากติดตาม My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ฝากละกันนะครับผม